เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้อัปเดตนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร 55 จังหวัดนี้นะคะ สั่งการด่วนลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือกับ 6 มาตรการนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะล่าสุดนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้แจ้งว่าดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความห่วงใยในสถานการณ์การระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ที่กลับมาระบาดอีกครั้ง จึงสั่งการให้กรมส่งเสริมการเกษตรเร่งดำเนินการควบคุมการระบาดอย่างต่อเนื่อง โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้กำหนดมาตรการเข้ม 6 มาตรการ ในการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะซึ่งก็ประกอบด้วย 1. สร้างการรับรู้โดยได้สั่งการและเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ด้านอารักขาพืชเกษตรอำเภอเกษตรตำบลชี้แจงทำความเข้าใจให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงผลกระทบของโรคใบด่างในมันสำปะหลังนะคะ 2. เฝ้าระวังและป้องกันการระบาดโดยให้ความรู้แก่เกษตรกรถึงวิธีการสำรวจใช้เกณฑ์การรายงานพื้นที่ระบาดแบบใหม่รวมถึงการจัดทำแปลงพยากรณ์เตือนการระบาดส่งเสริมการใช้พันธุ์สะอาดและทนทานต่อโรคใบด่าง ซึ่งก็ได้แก่ระยอง 72 เกษตรศาสตร์ 50 ห้วยบง 60 และระยอง 90 งดการใช้พันธุ์อ่อนแอซึ่งก็ได้แก่พันธุ์ CMR 430889 นะคะและพันธุ์ระยอง 11 รวมทั้งส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตแปลงพันธุ์สะอาด 3. ควบคุมการระบาดโดยการทำลายต้นเป็นโรคโดยใช้หลักเกณฑ์แบบใหม่ที่ทำลายเฉพาะต้นที่เป็นโรคควบคุมการแพร่กระจายของแมลงหวี่ขาวยาสูบที่เป็นพาหะนำโรค และสร้างข้อตกลงร่วมกันของชุมชนสำหรับมาตรการที่ 4-6 นะคะเป็นมาตรการเสริมการป้องกันการแพร่ระบาด ซึ่งก็ประกอบด้วย 4. ให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคใบด่างมันสำปะหลังตามระเบียบกระทรวงการคลังและระเบียบที่เกี่ยวข้อง 5. ส่งเสริมและพัฒนางานวิจัยเพื่อการจัดการโรคใบด่างมันสำปะหลังในระยะยาวได้แก่การพัฒนาพันธุ์ต้านทานโรคการใช้เทคโนโลยีลดการแพร่กระจายของโรค และ 6 สร้างกลไกในการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่องในทุกระดับตั้งแต่ระดับพื้นที่ภูมิภาคถึงส่วนกลางอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรได้แจ้งเพิ่มเติมว่ากรมส่งเสริมการเกษตรยังเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังทั้ง 55 จังหวัด ดำเนินงานตามมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัดสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศ ขอความร่วมมือสำรวจแปลงปลูกมันสำปะหลังของตนเองนะคะ โดยสำรวจทุกต้นต่อเนื่องทุก 2 สัปดาห์ หากพบอาการผิดปกติให้เร่งทำลายต้นเป็นโรคด้วยการบดสับต้นเป็นโรค ใส่ถุงดำมัดปากให้แน่นแล้วนำไปตากแดดจนกว่าต้นมันสำปะหลังจะตาย หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ทราบทันทีนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับ 6 มาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร 55 จังหวัดนะคะ